สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำเนื้อย่างกันนะครับ เป็นอะไรที่น่ากินนะครับ ติดมันนี่เหมือนเกรดพรีเมียมอยู่นะครับ เป็นเชฟ สิริชัยประธานนะครับทำอีกแล้วนะครับเมื่อวานส้มตำเป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับ วันนี้ก็ทำเนื้อย่างอีกนะครับ จะอร่อยขนาดไหนเรามาดูกันนะครับ
อันนี้สุกก่อนไม่เป็นไร
เอามา ขอทิชชู่หน่อยดิ ไม่สุกอะไรล่ะค่ะ แห้งก็ไปกินไม่ดี
พี่ชัยกำลังถ่ายรูป ชมตัวเอง มาชาอัลลอฮ์ อือหือ อร่อยขนาดนี้
อร่อยมากครับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
อย่างนั้นต้องให้แห้ง
นี่คือการชิมนะครับ
เออ
นี่นะครับผมจะชิมให้ดูนะครับ อร่อยมากครับน้ำจิ้มอร่อยมาก เนื้อด้วยนะครับอร่อย
พี่ชัยหิวน้ำเร็ว กินเยอะไป
หอมมาก
แล้วก็อากาศครับวันนี้ อากาศเย็นนะ
อักเสบชัวร์เลยจ้า
โอเคไหมน้ำจิ้มอ่ะ ว่าทำไม
โอ้โห อากาศสวยมาก เย็นเย็น ดูนี่ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะ แล้วก็ ที่ใส่ซอส อร่อยมาก จริงๆ อร่อยมาก ผมกินคนเดียว